DJ Mix ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปลื้มจังเลยที่เรานี่เอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ว่าอายก็วักก็วนหมุนใจจริงเนาะกะเฮาเป็นแม่หางน้อยบ่ปล่อยไปซอยจึงลอยกลางกอก็เลยคิดหนักสินอบ่ค่อยมั่นใจเอ้ยในตัวเอง จังเฮานี่ได้แต่มองสงสารตัวเอง ที่มาจะจ้าจอแจย่านแต่เราบ่จริงบ่เจ๋งย่านนางและน้อบ่เฮงย่านถูกข่มเหงเพราะเป็นแม่ห้างย่านเขาเราบ่จริงบ่จังวันเองบ่ปังดังคำรำพัน แม่ห้างจังคอยได้แต่คอยรายวัน โอนาที่เจ้ามาอย่าต้านแม่นมัน เปอร์เซ็นต์น้อคำแพงน้องบ่ได้เป็นของหิวยานเจ้าบ่เลี้ยวกะตาน้อยที่เว้ามาจ้าจอยย่านลอยทำไอ้ติงต่างย่านไปต้มแม่ห้าง
พิเศษสุดสำหรับแม่ห้างนะ
เอ่ยประวัตินางเคยพ่อเคยพา
ใจต้องการเพียงไกลที่หลอกบอกกินน้อยอย่าโอพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยเนื้อเนื้อชนิดแกะเสือคุยกันคันคากระทบอาการก็สิบอกสิสอนทุกตอนทุกตา บอกกันตอนที่กอดหมอนดอกว่า อยากลองอย่าคุ้มอย่ารอเฝ้าขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับข่อยนี่ละเพราะว่าน้องนี่น้อคนโตคนเดียวคันบติว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากา แม่พ่อคุณมาเล่นบักคุณทิ้งกัน โอ้นอแม่ห่างจังนางนี่นั่นเคยผ่านโลกมาโดนแต่ความเป็นผู้ชนก็ยังอยากไปอีกไปเยินนับแต่เดิน มาปั๊มเห็นแฟนหมอลำรูปหล่อแม่นได้อ้อกับตั้งเป็นซุปเปอร์ห่างกะบอแค่และสั่นแล้วอีป้าเอาแนวกับแม่ห่างเถิดนา
อยากลองอยากลุ้นอยากรอเฝ้าขอไปเป็นคู่ซะจะขอกับพ่อยนี่ละเพราะว่าน้องนี่น้อคนโตคนเดียวอันปติว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกะตากัน แม่พ่อคุณมาเล่นบักคุณทิ้งกัน
โอ้นอแม่
ตามคำขอเลยฮะ
นี่นั่นเคยผ่าน
เสียดิดขอมาขอเที่ยงคืนนะวันนี้
ก็ยังอยากไปอีกไปนี่เยินนับแต่เดินมาปั๊ม
ไอเอสภาพยนตร์จัดให้ฮะ
หลอกเป็นได้อ้อกับตั้งเป็นซุปเปอร์ห่างกะบอก
limit วันนี้อยู่ที่เที่ยงคืนนะครับ
แนว
หลังจากนั้นเราจะดูหนังต่ออีก2เรื่องฮะ อย่าไปอย่าไปช่วงนี้
ใครจะไปยกมือขึ้น เบิ่งคักเบิ่งแหน่ทะละคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหูสึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจาะไข่แดงแม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดหลายแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลา อยากรู้ที่จ้องมา ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อยากรักก็ต้องลอง ถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง
ฝากผลงานกันด้วยนะครับ
หากคิด
มีการมีงานครั้งคราวใด
จริงจังช่วยมากระซิบ
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบ้าน งานวัดงานประจำปี ต้องการภาพยนตร์มาสมโภชครับ ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์นะ คุ้มค่าคุ้มราคาฮะ
มาแนม ผู้ใดมาซ่อม ถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่า
แจกแถมกันไปให้ช่วงนี้ ลิมิตเราอยู่ที่เที่ยงคืนนะครับ ตามคำขอ มอบพิเศษให้แม่ครัวด้วยครับ
หากงามงอนเพิ่งหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจ ฮักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาญาติคนเขาด่าว่าเฮามันสัวยันถือกลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเฮ็ดตัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บค้างเอาไว้ภายใน กฎหมายว่างอบ่มีข้อใดเป็นสู่ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ขันเว่ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอ คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัว อย่าเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกลางดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาบังแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอาย
หลงมักเมียเขา
กินเดียวรักเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว
DJ Mix IS ภาพยนตร์สุรินทร์
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอด
ระบบเสียงดังฟังชัดครับ ฟังกันแบบสบายหู ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์
หลงหักเมียเขา ขันเว่ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอ คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัว อย่าเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกลางดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาบังแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า กินเดียวรักเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว
มาแล้วฮะมาช่วยกันเต้นเพลงนี้หน่อยฮะ
จอร์จ มันยอดมาก
วันนี้ไม่มีหน้าห้านนะเอาหน้าจอฮะ
น้องหักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำแล้วเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมันคือสร้างใจดำกระทำใจน้องคัก เลิกกันไปบ่เท่าใดก็มีไม่น้องเลี้ยวเห็ ยามใดมันตกใจตักตัก แล้วเรื่องยังน้องสิยอมจมปลักใช้ชีวิตโสดให้มันคักคัก โลดแล้ว
ว่ายังไง
กะแค่ผู้ชายหลายใจพบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ไสก็มี ตั้งแต่เมื่อที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี กะแค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้
บองงึดบองงึด
บ่งึดจากนี้
Let's go.
เขาทิมป่าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้มันตื่นแล้ว เชิญไปหาคนไม่น้องบ่ได้อยากเป็นควายสิไปใส่ทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้ไอ้กลับคืนไปซะไป บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา
วัยรุ่นวัยรุ่น
กะแค่ผู้ชายหลายใจพบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ไสก็มี ตั้งแต่เมื่อที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี กะแค่ผู้ชายตัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยบ่เงินจากนี้
ว่ามาในช่วงท้ายๆฮะ วันนี้เที่ยงคืนนะครับเลิกลาจากกันนะ ขอบคุณมากมายนะครับจากท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.หนองจอกด้วยครับ วันนี้จัดกำลังมาดูแลรักษาความสงบฮะ
ใครจะไปยกมือขึ้น
Let's go.
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะกึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเด้ง
ขอเอวหน่อยจ้าเอว
แล้วเรา
เอวอย่าแข็งนะจ้าสาวสวย Let's go.
บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน
เอ ว
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เออ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
เออ
เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่น้อยาแก้ซึมเศร้า เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า
มากับผัวเปิดตัวกับไอ้ว่าโสดกลัวเธอโหมันคงสิโกรธอย่าโทษว่าไอ้เป็นคนบ่ดี ค่อยโทรมาหาไอ้ if you wanna fuck with me จังเป็นตัวกันย่ออีหลีผู้สาวอันนี้จังแม่น
มาเลยฮะมาร่วมสนุกกันนะครับความมันในช่วงท้ายๆฮะ
ขอเบอร์ไม่ก็ตะโกนแต่เข้ามาเจอ
เพลงไม่ฮิตไม่เปิดครับช่วงนี้
ร้อนใจไม่ใช่ว่าปีหรอกคงจะไม่ต้องรีบร้อนไปโอเคพบเธอเมื่อไรก็ค่อยมาเจอกับฉันที่งานที่ปาดีว่ามันคงจะดีกว่านี้ถ้าแฟนของน้องนั้นพอมีมันมากับไอ้เป็นพร้อมไปฉันเป็นสิ่งงานแบบนี้จะเป็นจังใดก็พร้อมตายพร้อมตายโอ้เบบี้ฉันพร้อมตายว่าไงโอ้เบบี้เธอละว่าไงว่าไปฉันใจว่าเธอจะติดใจเน็ตได้เราค่อยมาเจอกันเน็ตทางผู้สาวสกลนครเฮ็ดอ้ายหัวใจฉลองคำหาได้มีแต่กลอนที่น้องสิบอกสิมากับผัวเปิดตัวกับอ้ายว่าโสดกลัวเธอโหมันคงสิโกรธอย่าโทษว่าอ้ายเป็นคนบ่ดี
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ค่อยโทรมาหา if you wanna fuck with me จังเป็นตัวกันย่อย
วันนี้เธอมากับใคร
ไปได้นางสาวงามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดมดมก็ยังสิจมอยู่กองดินโอ้ยใจให้ใจให้ใจให้สมวันใจไอ้ผู้สาวผู้ใดก็เป็นตาตั้งกันตัว
โอ้ย ละนอ ว่าแล้วสูบหางแหวงแย่งขี้ แล้วเลสโก โอ้ย ละนอ ฉันมี นามว่า
1, 2, 3, let's go!
ลอยมาจากดินที่ญี่ปุ่นเอเชีย บนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียความตะลึงทะเล เสียงตาสารพัดกานาสุดแสนลำบากมาหายากแท้เด้
Sir.
แม่ปลากระเบนแดงเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่ หรือว่าสาวคุณสาลา ให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดันโตด้วยสวิงจะออกไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป โอ้ย ละนอ ว่าแล้วสูบหางแหวงแย่งขี้ แล้วเลสโก โอ้ย ละนอ ฉันมีนามว่าฮิโน ลอยมาจากดินที่ญี่ปุ่นเอเชีย บนว่ายตามท่อน้ำเสีย
กินดินไปรู้สึกหิวฮะอุดหนุนลูกชิ้นแม่ค้าด้วยเด้อ วันนี้มาล็อกก๊อกแก๊กด้วยกันนะ
กาโตะสไตล์เทศนายุคใหม่ผ่อนคลายผ่านโซเชียลญาติโยมทั้งหลายเจริญพร ฟังธรรมไม่หลับคาโต๊ะ
Let's go!
ถ้าได้ฟังหลวงพี่กาโตะสะพายยามชมพูฮัลโหล
วันนี้ดีเจเปียกยันหำเลย <laughs> มาชุดเดียว
ส่วนสีฟ้าฟ้าสีเหลืองคุยกันเรื่องธรรมะบายใจคุณโยมทั้งหลายมาฟังทางนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตหลวงพี่กาโตะทำคมออนไลน์ชี้ธรรมนำสุขสว่างทางใจ
ขอบคุณมากมายสำหรับเสียดิตนะคะ
สไตล์หลวงพี่กาโตะ
และทีมงานกลุ่มสีขอรภูมิคลับด้วย
ไม่หลับคาโต๊ะแน่นอนว่าอออออ เตรียมตัวหัวเราะคุณโย
อาการมันเป็นยังไงอะ
ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันไม่พอควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
So
เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายเอาไปลงกลมลายเดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนจะรอกันตายเข้าค่ายแต่เสียดายงานตั้งสติให้เข้าใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นอาการชาลี ลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตานี่โอ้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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามที
ขอเสียงคนขี้เมาหน่อยจ้า
ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันไม่พอควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ใครว่าผมเมา
เก็บทรงไม่ได้ ที่ผมเมาใจ
แค่ไม่เเหมือนเดิม ว่ามันในช่วงท้ายอีก10 นาทีเท่านั้นนะครับ ไม่มีต่อเลยฮะ จะ6 ทุ่มแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนเมื่อชา
พอเราปิดเที่ยงคืนนะ
แหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลย ไม่นานก็โทรกลับมาเอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
สาวบางโพหรือจะสู้สาวหนองโดนน้อย สาวบางโพนมโตจริงๆนะ24 ธันวาเจอกันชุดใหญ่ฮะ เซอร์ วัยรุ่นยุค 90 รอบละ2 บาทครับ
อยากเห็นหัวใจของเธอ อยากเจอสิ่งที่เป็นเนื้อใน ทุกวันเธอควงคนใหม่
วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา ไม่อยากเป็นแปลงสีฟัน ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ว่าใจด้านช้าเจ็บปวดขึ้นมาใครจะดูแล ขอเวลากันหน่อย คอยนะถ้ารักแน่ๆไม่ใช่ว่าจะไม่แคร์ถ้าใจเธอแน่มันก็โอเค ส่วนลึกก็ยังนึกว่า พลาดพลังล้มลงเคเก กลัวรักที่มันหักเห หัวใจพังเพเป็นแปลงสีฟัน
อย่าอยู่เฉยๆฮะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วครับ10 นาทีสุดท้ายฮะ ออกพรรษาหน้าบุญแข่งเรือ ออกพรรษานี้เจอเราฮะงานไหลเรือไฟนครพนมอะ งานออกพรรษามุกดาหาร คิวงานคอนเสิร์ต on tour ครับ
เจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า แม่มูลชีเรือดีอีสานมิ่งกระหานวังยมหลังไหลน่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทยไกลแสนไกลน้ำโขงโยงมาแม่ตาปีเรือดีเรือชัยจากเมืองใต้เมืองเหนือนานาประเพณีโบราณนานมารวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย
เอาช่วยกัน ออกแรงหน่อย
ออกพรรษานาวางามเด่นคืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาวเทศกาลวันแข่งเรือยาวมาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจไม่เหนื่อยไหมจำพายเหนื่อยไหม พ่อยอดชายคนเก่งของฉัน บึดจำบึดเอ้าบึดพร้อมกันถ้วยรางวัลนั้นคงไม่ไกล เป็นเรือโลคนโหคนหาจมน้ำท่าพลาดชิงรอบสองแพ้ไม่ถอยไม่ถือคนมองพายเป็นรองแต่ใจยังมันแม้พลาดหวังถ้วยเงินรางวัล เงินพนันที่สอดให้ใส่ซองขอนิดหน่อยน้ำในโหลยาดองจากมือนวลน้องแล้วย่องย้ายไล่รำ
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws.
ส่งท้ายแล้วฮะเพลงนี้ Let's go!
That.
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, everybody, just like that.
ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับวัยรุ่นทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ ขอบพระคุณสำหรับคุณผู้ชมนะ หลายๆท่านนะครับนะวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับ ขอบพระคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับขอบพระคุณไปยังคุณอิ่มสายยิ่งฮะ รวมโดยช่วยกันมา 3,000 บาทครับ คุณพงศักดิ์โพเงิน 2,000 บาท พระบุญติดโพเงิน 1,000 บาท คุณสุนิสาบุตรดี 2,000 บาท คุณสมรมานทอง 1,000 บาท คุณบัญชาสุโบรัม 2,000 บาท คุณสมานมานทอง 1,000 บาท คุณวิเชียรยอดศิลป์ 1,000 บาท คุณบุญเลี้ยวโพเงิน 500 บาท คุณจินตลาทองศรี 2,000 บาท คุณวีรนุชโพเงิน 1,000 บาท คุณสุชนบุตรดี 2,000 บาท คุณลาดวงศรี 1,000 บาท เดี๋ยวเราชมภาพยนตร์ต่ออีก2เรื่องครับ